ขึ้นรถดิ
เดี๋ยวขึ้นอาบูแลนหน่อย
ถือไปไหนข้างล่างหรือข้างบนเอาถือข้างล่างมานั่นเลยพี่ เราถือไหวนะเอาไหวเอาไปเอาไป
คนโน้น
คนโน้น เสื้อแดงนี่จากขาเจ็บ
อาการตะคริว เนื่องจากขาดน้ำนะครับ ตอนนี้ทีมกู้ภัย
พี่อย่าเพิ่งกินกันเยอะนะคะ
ได้
ค่อยๆจิบนะคะ
ปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นผู้ได้รับบาดเจ็บอีกหนึ่งรายที่เคลื่อนย้ายลงมาจากบริเวณด้านบนเขานะครับ
เอาน้ำขึ้นไม่พอขึ้นไปไม่พอ
บอกแล้วบอกแล้วบอกแล้ว
เอาขึ้นไป
บอกแล้วบอกแล้ว
เอ เอส แอล สี่แปดแปด เอ้ยเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่พี่พี่พี่แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งดูผิด สิบกิโล
ตรงนี้ยี่สิบชั่วโมงยี่สิบชั่วโมง สุดแล้วเนี่ย เดี๋ยวกำลังดู
ป้องป้อง
จริงๆอะแยกๆกันบ้างก็ได้พวกเนี้ย ปวดหัว
เตรียมพบกับการวิเคราะห์ เจาะลึก ฟันธง กับคน hardcore การเมือง เสียงประชาชน
ผมแทบจะล้มตลอดพื้นแบบขรุขระมาก เศรษฐกิจมันแย่
ใครจะมาใครจะไปพวกพี่ก็จนเหมือนเดิม
คุณอยากได้ผู้นำคนใหม่แบบไหน
อยากได้คนดีๆเข้ามา
อย่าเอาเปรียบประชาชนมากจนเกินไป
ถ้าไม่โกงกินบ้านเมืองประเทศชาติมันเจริญไปนานแล้ว
กับการเลือกตั้งครั้งใหญ่ของประเทศไทย ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ติดตามแบบเกาะขอบสนามการเมือง ใน Dailynews เจาะศึกเลือกตั้ง หกสิบหก ได้ที่ Dailynews Online